ไปทางไหนไม่รู้ เขาบอกว่าให้ตามฝรั่งไปแต่ไม่มีฝรั่งเลย
ไปถึงใครบอก
เขาบอกว่าถ้าจะไปบัสก็เดินเดินตามฝรั่งไปถ้าหลง
แย่แล้วครับ ตกลงว่าเราจะไปด้วยบัสเข้าเมืองนะ
นั่นไงเห็นป้าย How much for two?
Forty-five thousand ninety.
อ๋อโอเค ninety
ตกลงเท่าไหร่คนละ
ก็เท่ากับเท่าไหร่สี่หมื่นสี่หมื่นห้าต่อคน ก็ตกหมื่นหนึ่งเท่ากับสิบห้าบาทใช่ไหม ก็ประมาณเกือบเกือบ
ก็แสน
หกสิบเจ็ดสิบประมาณเนี้ย ต่อคน
อืม
แต่ก็ต้องไปดูว่าค่าแก๊ปจากไอ้ที่มันไปลงตรงสถานีรถไฟไปที่พักมันจะเท่าไหร่
ถ้าเดินหนึ่งจุดเจ็ดโลใช่ไหม
ถ้าเดินหนึ่งจุดเจ็ดโล ตอนนี้เราอยู่ที่ใจกลางเมืองแล้วค่ะ อยู่ดีๆก็โดนไล่ลงมาจากรถ ไม่เชิงไล่
ไม่ ไม่ได้ไล่
แล้วเขาบอกว่านี่เป็น
เรา
last last stop
แต่ว่าคนบอกเนี่ยไปต่อ
คืองงมากเลยอะ แล้วไปไหนอะ
โอเค
แล้วก็ แต่ว่าไปที่พักเราก็ประมาณโลนึงไม่ได้ไกลมาก
ฮะ
ลองดูว่าอะไรถูกกว่ากัน
เดี๋ยวก่อน
และตอนนี้นะ เราก็อยู่บนรถ อยู่บนแก๊ปแล้วค่ะ กว่าจะเรียกได้
อืมเราจะงงทางนิดนึงเพราะว่ามันมีเกาะกลางที่เป็นที่เป็น
อืม
bus stop อ่ะ
จริงๆ
อันนี้ก็คือตามที่เขารีวิวเลยนะเขาบอกว่าซีที่เนี่ยจะไม่ค่อยเปิดจะไม่ค่อยปิดหน้าต่างไม่เปิดแอร์
เออ
แต่เพื่อความ
แก๊ปก็คือ เท่าไหร่นะ
เออสามหมื่นหนึ่งพันดอง
สามหมื่นหนึ่งพันโอเคนะตะกี้เราลองไปถามแท็กซี่ ตอนแรกเขาบอกว่าแสน
แสน
แล้วก็เราก็เลยต่อเขาเหลือยี่สิบ สองหมื่นได้ไหม เขาก็เขาก็แบบห้าหมื่นละกัน เราก็ไม่เอาจะเอาสองหมื่นสรุปเขาก็เอองั้นก็ไม่ไป ก็เลยเรียกแก๊ปอีกที โอเค
ประเทศแห่งการต่อรองนะ vietnam
แต่ว่าการ
โอ
การขับรถของที่นี่นี่ก็คือโหดกว่าบ้านเรา
้
เลยอะ แบบมอไซค์นี่คือเกือบจะชนอะ
จริงอยากใครชอบเที่ยว adventure นี่ไม่ต้องไปเราจะสวนกันได้จริงๆเหรอเนี่ย
ได้เหรอวะ ไม่น่าจะได้นะ
เชื่อเราจะสวนได้เหรอเนี่ย
ประเด็นคือใครมาผิดใครมาถูก มันควรจะเป็นวันเวย์หรือเปล่า
ฮัลโหล ว้า
วอลโว่ค่ะวอลโว่
ว แคบคือคือแตกต่อมันแคบมากๆอะ
ถึงแล้วนะคะ โรงแรมของเรา โอ้เชิต ไปค่ะ
ว้าว
คิดว่าจะไม่รอดแล้ว
เดี๋ยวเราจะออกไปหาอะไรกินกันละ
ใช่ค่ะ หิวมาก มากมากมาก
เดี๋ยวไปร้านไหนนะ
ก็เดี๋ยวจะพาเดินเลาะทะเลสาบไปนะคะ ไปที่ร้านเฝอจำชื่อร้านไม่ได้ ที่
So it's Levan Hill is here.
เฝอวัน What
คิว
What to say thank you in Vietnam again?
คำเอิญคำ
Cảm ơn.
Thank you.
คำเอิญ
Uh, cảm ơn.
คำเอิญ
Cảm ơn. Yes.
คำคำเอิญคำเอิญ
Cảm ơn.
คำเอิญ
Okay.
คำเอิญ
Cảm ơn.
งอนงอน
Ngon, it means that.
งอน
And uh, if you want to say uh, say hello, hello in Vietnam is xin chào.
Xin chào. อ่า
Chào.
Xin chào.
โอเค
โอเค
thank you
Uh, goodbye, tạm biệt.
ตาเบียด
Tạm biệt, it means that bye bye, tạm biệt.
ไปทางไหนเริ่ม
ลงไปทางนี้
หรือจะนั่งนี่
ไม่นั่งค่ะ
Late later later thank you หรือว่าเราควรจะกินร้านประมาณนี้
มาลองก็ได้นะ ยังไม่ถึงอันนี้สามสิบสอง
อ๋อแต่พี่ว่า
เก้า
โอเค อันนั้นก็เหมือนกันแหละเนาะสี่สิบเก้า ว้าว อาหาร
มา
อาหารอะไรก็เรียกว่าอะไร
มา
ก็อาหารอย่างแรกที่จะกินที่เวียดนาม
ใช่ กินเลยนะ
ตกลงมันชื่อว่า ไม่รู้นะ
ไม่รู้
บันบันชัว
เป็นเหมือนกับ ปอเปี๊ยะกล้วยกล้วยทอดอะไรอย่างงี้ไหม
เหรอ
ไม่รู้ได้กินกล้วยลองดู
อ่า
อืมกล้วย
เหรออร่อยไหม
อร่อย อร่อยเลย กล้วยแบบกล้วยสุกแล้วอะเอามาทอด อืมดี
อันนี้น่าจะเป็นบ้านหมี่อะ จาก
สั่งมาสองอย่างเขาบอกว่าเป็นเนื้อหมูทั้งคู่นะ อันนี้เหมือน
เนื้อหมา
เหมือนไส้อั่วกลิ่นเหมือนไส้อั่ว
<laughs> อ่าฮะ
อันนี้น่าจะเป็นหมูหมูปิ้งธรรมดา อ้าวคุณทำไมคุณกินก่อนนะต้องให้
เฮ้ยอร่อย
ต้องให้ดิฉันกินก่อนสิคะ ไส้อั่วปะ
ไม่ใช่มันคือหมูนี่แหละที่มีแบบผักเหมือนของเวียดนามอ่ะ ที่เวลาเรากินแบบอาหารเวียดนามอ่ะ โหระพา
ดี
ตอนนี้บ้าง อืม
ก็คือหมูปิ้งปะ
อืม
หมูปิ้งบ้านเรา
หมูย่าง ไม่ไม่เหมือนจะ มีตะไคร้ตะไคร้สักอย่าง
อร่อย ไม้ละสิบห้าบาท
ไปต่อ ไอ้ยา
แน่จริงไปยืนถ่ายตรงกลางถนนค่ะ แล้วรถ
ทำได้
รถผ่านตัวเราไปเหมือนเรื่อง World War Z อ่ะ
ทำได้นะถ้าเกิดว่า
ซอมบี้ผ่านตัวเราไปอ่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เอ่อทะเลสาบคืนดาบค่ะ
ชื่อชื่อเวียดนามอ่ะ
ชื่อภาษา ชื่อเวียดนามนี่ชื่อ จำไม่ได้ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ช่างมันเถอะนะ
งอกเซียนงอก
เหมือนเขามีงาน แสดงแสงสีสักอย่างนะ คนก็เยอะเลย
อ๋อไม่ชื่อทะเลสาบฮวงฮวงเกียมเหรอ
เออ
เขาบอกว่ามา vietnam เนี่ยต้องมากินน้ำเลมเอ่อน้ำเลมอน น้ำมะนาวนั่นแหละ นี่นะคะ คุณป้า ขายให้เราหมื่นหนึ่ง มีแบงค์แสน แกมเมิน
เออ อันนี้คือน้ำอะไรน้ำส้มจี๊ด
เหมือนเป็นชามะลิ
อ่าฮะ
มีกลิ่นมะลิที่พอบีบมะนาวใส่ มันก็จะแบบ มีมีเปรี้ยวๆมะนาว
อันนี้มากินร้านเฝอที่เขาแนะนำกันมานะ เออ ชื่ออะไรวะ
เฟอร์ติน
เฝอติน เดี๋ยวลองดูว่ามันจะเด็ดแค่ไหน
ดูแล้วจืดนะ
อืม
เดี๋ยวต้องลองชิม ก็ก็เป็นน้ำซุปที่มี
เป็นไง
กลิ่นผักเหม็นเขียวผักนิดนึง
ผักเยอะเนาะ
เออเหม็นเขียวผักนิดนึง
เดี๋ยวเราต้องปรุง
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันพริกอะไรสักอย่างค่ะ
ดีขึ้นไหม
อืม ออเดอร์ upstairs บอกไปแล้วบอกแล้ว
ทิ้งรอดนะ
อันนี้เป็น หมูยอ หมูยอกับ
ซอสเซจไงซอสเซจ
โอเค มันก็จะมีหอมเจียวกับข้างบนนี้เหมือนจะเป็น ขอชิมก่อน น่าจะเป็น มันฝรั่ง
โอเค
มันบด แล้วก็ ข้างล่างเป็นข้าวเราสั่งเป็นข้าวเหนียว ข้าวเหนียว turmeric
อืม
turmeric นี่แปลว่าอะไรนะ
ขมิ้นอะไรเงี้ยป่ะ
ไม่ใช่มะขาม
แทมมารีน ไม่เท่าไหร่เนาะ
ก็คือข้าวเหนียว
ไข่
เมื่อกี้สั่งออมเล็ต ออกมาเป็นอย่างนี้
น้ำเค็มๆแน่เลย
น้ำเหมือนน้ำพะโล้ เค็มๆอันนี้เป็นหมูใช่ไหม บาร์บีคิว pork
อืมก็คงหมูเหมือนบ้านเราแหละ
เหมือนหมูเค็มบ้านเรา
อืม
ก็ ค่ะแค่กินได้กินได้ ให้ทายว่าในเนี้ยอันไหนอร่อยสุด
มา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 
ใช่อันนี้อร่อยแตงกวาอร่อยสุดจ้า
คือมันสู้ข้าวเหนียวหมูบ้านเราไม่ได้เลย
เฉยๆอ่ะเออแบบ
แล้วก็
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
เออ สรุปคือ คือดอยนะ
เออ ไปต่อค่ะไปร้านอื่น พอละ กินไม่หมด ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน จ๋าข้างทางค่ะ
<laughs> เฉยเลย
โต๊ะนั่งแบบนี้เลยแบบ
แต่ยังยองไม่เยอะนะมันต้องยองไม่มากกว่านี้อีก
พอแล้วปวดเข่า จะลอง จะลองกินดูว่า
เอาแค่นี้เอาแค่เดียวพอไหม
อ่า
เออ
one only one
เออโอ้วันโอเค
one
อ๋อ
ก่อนอื่นเลย อันนี้เป็นเมนูที่อยากกินมากบอกเลยเพราะว่าเคยกินที่เมืองไทยร้านหนึ่งอะ
ซึ่งอร่อยมากแล้ว
ในเชียงใหม่ชื่ออะไรนะ
ลักกี้
เออลักกี้ vietnam อร่อยมากก็เลยอยากรู้ว่ามากิน original ที่นี่เนี่ยจะเหมือนกันหรือเปล่าคือบุญจ๋าเนี่ยน้ำก็จะเป็นแบบน้ำหวานๆหน่อย ใส่แบบพวกผักดอง อันนี้ก็เป็นหมูย่าง กินกับขนมจีน
อ่ะ งั้นชิมน้ำก่อนเนาะ
ตื่นเต้นนะ
เวอร์
<laughs> มันเหมือนกินขนมหวานเลยอะ
หวานมากเหรอ
ลองลอง
งั้นต้องใส่นี่ป่ะ
มันแบบลองกินแบบไม่ใส่ก่อน เป็นไง
อืมหวาน
เหมือนขนมหวานปะ อ่ะนั้นเราจะลองปรุงเนาะ สรุปว่า เอ่อไม่ได้ค่ะ
เชียงใหม่อร่อยกว่า
ไม่ได้เลย อันนี้นั่นอันนี้ อันนี้จะเป็นแบบ อ่ากระเทียมดองในน้ำส้ม ซึ่งร้านก๋วยเตี๋ยวร้านเฝอเนี่ยก็จะมีเครื่องปรุงแบบนี้ เหมือนเป็นพวงน้ำส้มบ้านเรา
แต่แล้วอาจจะดีก็ได้นะ
แล้วก็อันนี้ขอนิดนึงแล้วกันเนาะ ชอศรีราชามั้ง
Nút tây rồi anh đi đến ngã ba này anh rẽ phải, xong đến ngã tư đầu tiên thì cái hàng đầu tiên trên tay phải thấy hàng tây
เชี่ยช็อกนิดนึงอ่ะ <laughs> ช็อกกับรสชาตินิดนึงนะคะ
đâm thẳng à, đến cái ngã ba này rẽ này là có mây đến ngã tư cắt ngang
อ่าดีขึ้นดีขึ้น
เนาะ
ใส่อันนี้แล้วดีขึ้นเลย มันเปรี้ยวไง มาใส่อีก ใส่อีกนิดนึง ได้ได้อยู่ ขอพี่อีกนิดนึงแล้วกัน โอเค
จริงๆต้องใส่นี่อ่ะ
อ่าโรย
สรุปว่าต้องปรุงนะ แต่เชียงใหม่นี่ไม่ต้องปรุงเลยนะ
เหมือนน้ำเชื่อมเลยอ่ะเมื่อกี้ โอเค
Nhận tiền cũng không nói cho người ta biết. Bà thu trăm rưỡi
ดีขึ้นดีขึ้น
làm đi ra đòi người ta.
อ่ะลองนี่ดิ
อันนี้เป็นปอเปี๊ยะไส้
หมู
ไม่รู้ค่ะ
วุ้นเส้นนะ
วุ้นเส้นเห็ด
มีเดี๋ยวนะ เออวุ้นเส้นเห็ดหมูอะไรเงี้ย
โอเค
มันไม่ร้อน
เย็นมาก ธรรมดา
โอเค ก็ อาจจะเดี๋ยวลองหาร้านอื่นๆลองกินดูเนาะ ที่มันดังๆทีนี้อันนี้คือเป็นข้างทางเลยเราลอง เห็นร้านนั่งยองก็เลยลองแวะกินเลยอยากรู้ว่าทั่วไปมันจะเป็นยังไงบ้านๆจะเป็นแบบไหนอ่ะ โอเค กิน รอ
รอกินหอยค่ะ
โอ้
มาจ้ะหอยจ้ะ
ค่อย
ก็คือ big big snail หอยทากนี่เรากำลังจะกินหอยทาก โอเค
พร้อม
พร้อมค่ะ ร้อนร้อน มันร้อนอ่ะ หอยทาก เนี่ยค่ะ แล้วก็จิ้มนะคะไม่รู้จิ้มมั่ว
<laughs> ทำไม
มันมีรสชาติปลาแรมปลาแรมอะไรไม่รู้อ่ะ น่าจะเป็นที่น้ำจิ้ม
เหรอ
มันเป็น มะกรูด
ฮะ
มะกรูดแบบ มันแปลกๆอ่ะ เดี๋ยวลองปรุงน้ำจิ้ม ใส่ลงไป อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะ
มีพวกข่าตะไคร้
กินได้ไหมเนี่ย แต่ไอใบเนี่ยใบมะกรูดใช่ปะ มันแบบรสชาติมันแรงอ่ะหรือมันไม่ใช่ใบมะกรูดก็ไม่รู้ ไม่ค่อยแปลกๆอ่ะพี่ต้องลอง อืม
ตามนั้น โอเค ก็ ยังไม่ค่อยประทับใจนะ
เฉยๆอ่ะ
เฉยเฉยเฉยๆ แต่ใครมาลองก็ลองได้นะร้านก็ดังอยู่
มาแล้ว
โย
สั่งอะไรไปคะเนี่ย
ไม่รู้ อันนี้คือ mix mix ทุกอย่าง <laughs> ไม่รู้คืออะไร
เท่าที่ดูมี
มีเนี่ย green มี
เฉาก๊วยถั่วแดง
green bean มี black bean อะไรไม่รู้เยอะมากโลตุส รากบัวอะไรเงี้ย พยายามเข้าค่ะ
เอาช้อนออกมา มีเม็ดบัวด้วยเขาบอกว่า vietnam ถ้าถ้ามาเนี่ยต้องซื้อเม็ดบัวกลับไปรู้ปะ
เหรอ ของดีเหรอ
ไม่รู้แม่บอก มันโอเค
แต่ดูน่าจะดีนะ
อืม
น่าจะดี
อ๋อมันเป็นน้ำแข็งใส
อ่าฮะ
รสอะไรอ่ะ
ถั่วถั่วรวม
น้ำแข็งใสราดน้ำเชื่อมแล้วก็ใส่ถั่ว ถั่วรวมแล้วก็โรยด้วย
อ่าฮะขอดู
มะพร้าวอืม
อ๋อเป็นน้ำแข็งเลย
ใช่
มีถั่ว
ข้างล่างยังฟักไม่ถึงอ่ะอะไรไม่รู้
ถั่วขี อืม
น่าจะเป็นเฉาก๊วย
อือฮึ โอเค บอกแรงไม่ได้เหมือนกันแต่ก็ลองมาดู
หลังปีนี้ไม่มีเฉาก๊วย
อืม โอ้